วันนี้ครับท่านผู้ชมครับช่อง 3เราภูมิใจเสนอรายการใหม่ Kid Zaaa
โอ้โห น้องใหม่แกะกล่องเลยนะคะสำหรับเด็กๆ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวค่ะ รายการ Kid Zaaa ที่จะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 1 ทุ่ม 15 เริ่มวันนี้วันแรกนะคะ ประเดิมเทปแรกวันนี้จะได้เห็นความน่ารักความสามารถของเด็กๆ สมัยนี้ ซึ่งต้องยกนิ้วให้เลยว่าเก่งกันมาก พร้อมกับความสนุกความฮาแบบที่เหนือความควบคุมนะคะ ของเหล่าพี่เลี้ยงรุ่นจิ๋วมีน้องแม็กอันดาเฮเดนโจชัวออก้าออกัส มาลองดูกันนะคะว่ารุ่นใหญ่อย่างคุณมิกบรมวุฒิแล้วก็คุณเต้ดราก้อนไฟว์พร้อมกับพี่เลี้ยงทั้ง 3 คนเนี่ยนะคะ ก็คือคุณหน่อยบุษกร คุณอ้นศรีพันธ์แล้วก็คุณเปิ้ลนาคอนจะปวดหัวขนาดไหน ติดตามความสนุกเต็มๆได้ในค่ำวันนี้เลยค่ะ
นี่พี่ชอบคนนี้มากเลย
น่ารักอ่ะเป็นดิ
เป็น mermaid ใช่ไหม
mermaid แบบ
What do you call it?
นี่
Oh, part of that world. What would I give if I could live out of this water? What would I pay to spend a day warm on the sand?
โอ้โห
เร็วไหม
ผิวมาก
เร็วไหม
อ่อนช้อย
มีเด็กๆที่มีความสามารถโดยที่ต้องไปปรุงแต่งใส่จริตจัก้าน
ค่ะ
ค่ะ
ใสๆแบบเด็กๆเนี่ยน่ารักมากมายที่เราจะได้พบใน
เนี่ยแหละน่ารัก
Kid Zaaa
ค่ะ
อยากเป็นแฟนอาย
นั่นแหละน่ารักนะ
น่ารักมาก